ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติรับมอบหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติรับมอบหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีพร้อมแผ่นดีวีดีซึ่งเป็นอีกบุ๊กของหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีจากนายศักดิ์กอแสงเรืองประธานโครงการแปลและจัดพิมพ์หนังสือ นอกจากนี้ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรยังกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ส่งหนังสือพิจารณาถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนได้รับเอกสารสำนวนประกอบการพิจารณาและรับทราบข้อกล่าวหาแล้วทางสนช.จึงมีมตินัดประชุมนัดแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เพื่อหารือกำหนดวันแถลงเปิดคดีส่วนก่อนหน้านี้ที่มีการนัดประชุมในวันที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั้นจำเป็นต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากตรงกับวันประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติ ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีมวลชนทั้งสองฝ่ายที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนออกมาเคลื่อนไหวหากสนช.มีมติรับหรือไม่รับถอดถอนนั้นศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรกล่าวว่าโดยส่วนตัวไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งและไม่ต้องการให้เกิดบรรยากาศแบบเดิมขึ้นมาแต่เท่าที่ดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นสำหรับวันพิจารณาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำรัฐสภาจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรยังกล่าวถึงกรณีที่ผลโหวตจากสมาชิกสนช.ว่ารับหรือไม่รับสำนวนถอดถอนมีคะแนนใกล้เคียงกันว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีนัยสำคัญที่เชื่อมโยงไปยังการพิจารณาสำนวนถอดถอนเพราะมติที่ออกมาเป็นการพิจารณาในแง่ของกฎหมายจึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะทำให้เสียงของสมาชิกแตกแยกรวมถึงจะไม่มีผลต่อการพิจารณาของนักกฎหมายเพราะการคาดการณ์ว่าคดีอาจพลิกผู้ถูกกล่าวหาอาจไม่มีความผิดตามข้อกล่าวหานั้นเป็นเพียงการคาดการณ์ของบุคคลทั่วไป อย่างไรก็ตามศาสตราจารย์พิเศษเปิดเผยถึงกรณีพิจารณาสำนวนถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวว่าไม่จำเป็นต้องมาแถลงเปิดคดีหรือเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการด้วยตนเองแต่สามารถมอบอำนาจให้ตัวแทนมาชี้แจงได้